ครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับหลักการทำงานของ เฟืองเกียร์นะครับ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ DC 70นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว รองกระสอบนะครับหรือตัวอุ้มนะครับหลักการทำงานก็จะลักษณะเดียวกันนะครับก็เป็นเฟืองเกียร์ตัวเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาดูนะครับว่า ลักษณะการทำงานของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนนะครับ เพลาของเฟืองเกียร์นะครับมันก็จะถูกฝังอยู่ในกล่องตัวเสื้อเฟืองเกียร์ตัวนี้นะครับโดยจะมีตัวนี้ครับ ปั๊ม HHT นะครับตัวนี้ปั๊มตัวเดินนะครับ มันจะรับกำลังงานมาจากเฟืองตัวนี้นะครับเนี่ยที่มันมีกิ๊บอยู่ นะครับก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตัวเฟืองเนี่ยอยู่ข้างในนะครับเป็นตัวต้นกำลังของมันนะครับแล้วก็จะโดนรับแรงลงมานะครับตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัว ลักษณะก็คือตัวเพลาที่1นะครับแล้วก็เพลาที่2นะครับก็จะไล่ลงมา เรื่อยๆนะครับจนไปที่ตัว เฟืองขับตีนตะขาบ นะครับตรงนี้ก็ข้างๆนะครับก็จะมีตัวพวกลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนตัว ลูกปืนไอ ตัวข้างนะครับไอตัว70นี้นะครับลูกปืนก็จะมีอยู่2แบบนะครับจะเป็นลูกปืนที่มีปลอกรองนะครับและลูกปืนที่ไม่มีปลอกรอง นะครับจะมีด้วยกัน2แบบด้วยกันนะครับนี่ครับตัวต้นกำลังมัน นะครับก็จะมีฝั่ง นี่ครับมันจะมี2ข้างนะครับก็คือหันฝั่งที่มันเป็นคล้ายๆคอล่านะครับเข้าไปข้างในกับตัว เฟืองปั๊มนะครับถึงจะถูกต้องนะครับถ้าหันมาแบบนี้ คือผิดนะครับลักษณะคือเฟืองมันจะ ขบกันไม่สนิทนะครับมันจะขบกันไม่เต็มที่นะครับมันต้องหันอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเรามาถอดตัวต้นกำลังนะครับให้ดู นะครับตัวนี้ก็ได้ทำการแยกห้องเกียร์ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็ส่วนตัวเพลา dog clutch นะครับที่เราเรียกว่าเพลา dog clutch นะครับหรือเป็น เพลาเฟืองคลัตช์นะครับก็คือ มันจะเนี่ยครับตัวนี้นะครับตัวตรงกลางใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีอยู่2รุ่นเหมือนกันนะครับก็จะมี รุ่นที่เป็นสปริงสั้นแล้วก็สปริงยาวนะครับตรงนี้ นี่ครับตัวเฟืองตัวนี้มันก็จะอยู่ลักษณะ ตรงข้างล่างเนี้ยนะครับข้างๆเนี้ย นะครับเป็นเพลาที่2เป็นเพลาที่1นะครับตัวนี้เรียกว่าเพลาที่1นะครับตัวล่างก็จะเป็นเพลาที่2นะครับนับประมาณนี้นะครับแล้วก็หลักการทำงานของมันก็จะมีตัวชุดตุ้มเกียร์นะครับตุ้มเกียร์นี้ก็จะมีตุ้มเกียร์เฟืองเกียร์18ฟัน24ฟันแล้วก็21ฟันนะครับเรียงกันอยู่ นะครับมันก็จะได้มีเกียร์ low นะครับแล้วก็เกียร์ high แล้วก็เกียร์ M นะครับหรือเกียร์กลางครับก็จะมีอยู่3ตำแหน่งด้วยกัน ส่วนตัวตำแหน่งเกียร์ว่างก็จะมีอยู่2ตำแหน่งนะครับตัวนี้เกียร์ว่าง2ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีเกียร์ใช้งานอยู่ที่3ตำแหน่ง นะครับ นี่ครับก็ระวังนะครับเวลาเราประกอบก็ดูตัวเฟืองปั๊มนี้ให้มันดีๆนะครับว่าลักษณะมันหันจากฝั่งไหน นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับตัวแกนก้ามปูต่างๆครับที่มันมีซีลนะครับก็แนะนำให้เราก็คือ เปลี่ยนด้วยนะครับลักษณะถ้าว่ามัน สึกหรอนะครับตามอายุการใช้งานนะครับตรงนี้ การทำงานก็คือเฟือง 14 ฟันนะครับ แล้วก็ลงมาตัวที่เฟือง 26 ฟันนะครับ แล้วก็ไปตัวเฟืองนะครับ 18 24 21 นะครับ แล้วก็ลงเข้ามานี้ก็จะเป็นตัวเฟือง 23 ฟันนะครับ โดยมีคอล่านะครับอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็หันตัวดุมเฟืองเข้ากันนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีตัวคอล่าอีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็หันตัวดุมเข้ามาหากัน นะครับ นี่ลักษณะที่ถูกต้องคืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงตัวมาตรงตีเฟืองนะครับ ตัว เฟืองคลัตช์นะครับเขาเรียกนะเฟืองคลัตช์ก็จะมีตัว dog clutch นะครับอยู่ข้างๆประกบข้างๆนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาตัวข้างอย่างนี้ แล้วก็ไปที่ตัว ล้อนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่หลักการทำงานให้เราจำตัว เฟืองตัวบนเนี่ยนะครับ เซตบนนะครับ ที่จะประกอบผิดกันนะครับ อย่างเช่นตัวปลอกตัวคอล่านี้นะครับ ไอตัวเฟืองเกียร์ 18 24 21 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเฟืองตัวแรกนะครับ เฟือง 18 ฟันเนี่ยจะเป็นเฟืองเกียร์ low นะครับ ส่วนตรงกลางตัวนี้จะเป็นเฟืองเกียร์ high นะส่วนตัวข้างจะเป็นเฟืองเกียร์ M นะครับ หรือเกียร์ medium นะครับ หลักการทำงานมันก็จะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ตัว ก้ามปูข้างบนนะครับ มันก็จะห้อยอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมีลักษณะร่องนะครับ ที่ตำแหน่งแต่ละเกียร์เหมือนกันนะครับนี่ครับ ลักษณะการ ทำงานก็จะประมาณนี้ครับด้วย เนี่ยครับเราเวลาเราประกอบนะครับ ก็ดูนะครับตัวดุมเนี่ยครับเข้าไปข้างใน ตรงตัวต้นกำลังมันนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาตัวเพลา1เพลา2นะครับ ลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับ จะอยู่ข้างๆนะครับ ลงมาเป็นเซตนะครับ ตามที่เอาออกมาให้ดูเมื่อกี้ นะครับ ตัวเซตนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ มันจะวิ่งเลื่อนขบนะครับ เป็นตัว เกียร์ high นะครับ แล้วก็เกียร์ low เกียร์กลางนะครับ ประมาณนี้มันจะเป็นตุ้มก้อนเดียวกันเลยนะครับ มันจะเลื่อนด้วยก้ามปูนะครับ ในการผลักนะครับ ในการเข้าขบเนี่ยครับ ถ้าเป็นเกียร์ว่างมันก็จะหมุนฟรีได้อย่างนี้นะครับ ถ้ามันไม่ว่างก็จะไม่หมุนฟรี นะครับ มันมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างกัน นะครับ เนี่ยก็ต้องไล่นะครับ เวลาเราประกอบนะครับ ถ้าเราไม่จำก็ให้เราไล่นะครับ ทีละเฟืองเกียร์นะครับ ให้เข้าใจหลักการทำงานของมัน นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจก็คือถ้าประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือ มันอาจจะใช้งานได้ก็คือหมายถึงว่า มันจะมีเกียร์ใดเกียร์หนึ่งที่หายนะครับ มันจะมีเกียร์ใดที่หนึ่งที่หายนะครับ มันน่าจะใช้งานได้ก็น่าจะเป็นตัวเกียร์ low เนี่ยน่าจะใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับเนี่ยมันจะถ้าประกอบผิดปุ๊บมันจะมีเกียร์ใดเกียร์หนึ่งที่หายไป นะครับ เพราะว่าตัวเพลาเนี่ยมันจะขบไม่เท่ากันนะครับเนาะ นะครับนี่ครับก็ประกอบให้มันถูกนะครับ จริงๆก็คือหลักการง่ายๆก็คือเหมือนตัวเฟืองเล็บตัวเล็กฝึกขบเฟืองตัวใหญ่ตัวใหญ่ขบเฟืองตัวเล็กนะครับเนี่ยหลักการอย่างเงี้ยนะครับมันจะชนกันเนี่ยถ้าเราประกอบผิดอะไรเงี้ยมันจะชนบางครั้งเกียร์หายบางครั้งก็คือใส่เกียร์ไม่เข้านะครับ เวลาเราประกอบมันจะเสียเวลานะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับมันก็จะมีเรียงกันแบบนี้เลย นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมว่างๆจะเข้ามาตอบ นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมานะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับผม